สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมีโอกาสมาเฮ็ดข้าวผัดนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ผัดง่ายๆ บ้านๆ นะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ เด็กหอสามารถทำตามได้แบบสบายๆ เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็มาทำการเตรียมเครื่องนะครับ ซอยหมูให้เป็นชิ้นน้อยๆ นะครับ ซอยหอม ซอยมะเขือเทศไว้นะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ไว้ เพื่อเวลาตอนเราไปผัดนะครับ จะได้ง่าย จะได้สะดวกนะครับ ส่วนกระเทียมนะครับ ทุบพอประมาณนะครับ สำหรับข้าวนะครับ ที่เราหุงไว้สักพักแล้วนะครับ เราก็ทำการเฮ็ดให้ข้าวแตกออกเป็นเม็ดไผเม็ดมันนะครับ แล้วก็ทำการปรุงได้เลย ใส่รสดี ใส่น้ำตาล ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เราก็มาทำการผัดข้าวได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผัดกระเทียมลงก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความหอม ต่อไปเราก็ถิ่มหมูลงไปผัดให้มันสุกนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็เอาไข่ลงไปผัดใส่กัน พอไข่สุกหมูก็จะสุกพอดีนะครับ พอหมูกับไข่สุกแล้วนะครับ เราก็เอามะเขือเทศลงไปเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอาข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาลงหม้อผัดได้เลยนะครับ เมื่อผัดเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็โรยหอมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ ผัดข้าวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนคือเก่านะครับ คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม